เอาสมมุติว่าหนูนับถือศาสนาฮินดู หนูเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเนี้ยเคารพ ธรรมชาติเป็นผู้ให้กำเนิดเคารพพระแม่ธรณีพระแม่คงคาคือพระธรรมคำว่าพระนำหน้าก็คือพระธรรมในศาสนาฮินดูถูกไหม
ไม่ถูก
เอาไม่ถูกยังไงอันนี้คือศาสนาฮินดูอาจารย์
ถ้าเรื่องของฮินดูก็ไปของฮินดูสิอาจารย์พูดในมุมพุทธอาจารย์ไม่ได้พูดในมุมฮินดู
ใช่แต่ว่ามันกระทบกระทั่งมาถึงศาสนาฮินดูด้วยอาจารย์
มันเป็นเรื่องของเขาเวลาพูดกันมันต้องกระทบเป็นเรื่องธรรมดาเพราะความจริงต้องกระทบกับสิ่งที่ไม่จริงเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วอาจารย์รู้ไหมว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามันจะไม่ต้องส่งผลกระทบอะไรใดๆเลยกับศาสนาอื่นเพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามีแต่ความเมตตา
เรารู้ไหมว่าในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าพูดธรรมะกระทบกับทุกคน รู้ไหม
กระทบยังไง
ถ้าไม่กระทบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นจะย้ายศาสนาเหรอ ตอบ แล้วสมณพราหมณ์เหล่าอื่นจะไม่ด่าสมณะเราจะไม่ด่าพระพุทธเจ้าแล้วว่าสมณะหัวโล้นเหรอ
อันนี้ยอมรับว่ามีจริงอาจารย์แต่ว่า
อ้าวก็มันกระทบจริงๆดังนั้นการพูดธรรมะสัจจะความจริงย่อมกระทบกับสิ่งที่เป็นความเชื่อ
พราหมณ์ ก็ไม่ได้แบบว่าชั่วแต่ทุกคนนะอาจารย์เอายกตัวอย่างประเพณี
อาจารย์ไม่เคยพูดนะว่าพราหมณ์ชั่ว คนมีความเห็นผิดไม่ได้หมายความว่าชั่วนะแต่แค่เขามีความเห็นผิดคนดีก็มีความเห็นผิดได้เพราะฉะนั้นเราต้องแยกออกนะส่วนคนที่ทำดีอยู่แล้วย่อมดีอยู่แล้วแต่ส่วนที่มีความเห็นผิดก็คือส่วนที่มีความเห็นผิดต้องแยกออกจากกันคนละเรื่อง
แล้วทำไมคลิปของอาจารย์บางคลิปน่ะมัน ย้อนแย้งมาก
เช่นย้อนแย้งยังไงอธิบายมาสิ
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเอาเหมือนอาจารย์บอกว่าประเพณีเอายกตัวอย่าง ขวัญประเพณีข้าวแรกนาขวัญ ต้องทำไหม
ไม่เอาเรื่องนี้คุยเรื่องอื่น
ไม่ประเพณีก่อน
อาจารย์ไม่คุยเรื่องนี้อย่ามายัดเยียดข้อหา112ให้อาจารย์ ไปคุยประเพณีอื่นที่ไม่ใช่ประเพณีที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน
ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงพระแม่โพธิ์ศพทำไมต้องเรียกพระแม่โพธิ์ศพข้าวทำไมต้องเรียกพระแม่โพธิ์ศพ ถูกไหมอาจารย์
ไม่ถูกศาสนาพุทธไม่ได้เรียกข้าวว่าพระแม่โพธิ์ศพข้าวคือข้าว
ก็คือพระแม่โพธิ์ศพ ก็มีชื่อ
ไม่มีพระแม่โพธิ์ศพในศาสนาพุทธ
ทำไมจะไม่มีล่ะ
ไม่มีไปหามาสิอยู่ตรงไหนล่ะ
เอาข้าวเลี้ยงดูชีวิตทุกวันเห็นนี่ก็ถามพระอื่นพระอื่นก็บอกว่าข้าวเขาก็เรียกพระแม่โพธิ์ศพเพราะมีบุญคุณต่อ มนุษย์
ข้าวไม่ได้มีบุญคุณ
เขาก็เลยทำพิธีบวงสรวง ขวัญแรกนาข้าวแรกนาขวัญ
นั่นเป็นทัศนคติของพราหมณ์ไม่ใช่คณะไม่ใช่ทัศนคติของพุทธเราจะเอาพราหมณ์ก็เอาพราหมณ์นี่มันพุทธ
เนี่ยเห็นไหมลูกศิษย์อาจารย์เบียร์สาวกอาจารย์เบียร์น่ะมีแต่ พวกผีพวกเปรตทั้งนั้นแหละที่พิมพ์มาน่ะ แล้วมันจะทำให้ผลกระทบต่อศาสนาต่อทุกศาสนาน่ะมันเสื่อม
ไม่ใช่
เสียอาจารย์
เราอย่าไปเที่ยวด่าใครว่าเขาสกปรกเขาเลวทรามต่ำช้า
ไม่ได้ด่าเขาเร็วซ้ำแล้วอาจารย์ดูการกระทำของเขาสิ
เรามีความเห็นผิด มันเป็นเรื่องของเขา
อาจารย์ต้องดูด้วยว่าการกระทำของพวกเขานี่คือลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะมีแต่แบบนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคนเขาเข้ามาดูมันไม่ได้การันตีว่าเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แต่เขาเห็นความเห็นต่างที่ไม่มีเหตุผลมันขัดแย้งเขาจึงโต้
มันไม่มีเหตุผลยังไงอาจารย์อาจารย์ต้องฟัง
แล้วมันมีเหตุผลยังไงล่ะเราอาศัยคนตัดสินก็ได้คนที่ฟังอาจารย์ไม่ใช่ว่าลูกศิษย์ทั้งหมดแต่คนที่เขาเดินเข้ามาเห็นแล้วเขาเห็นว่ามันย้อนแย้งในตัวเองมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย
อาจารย์ มัน เหมือนเนี่ยยกตัวอย่างให้อาจาร
คนนะเวลาเขาฟังเขาตัดสินได้มันไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วต้องชั่ว
ย์คิดเห็น ส่วนความคิดเห็นของอาจารย์อาจารย์บอกว่าข้าวคือข้าวความคิดเห็นของหนูก็บอกว่า ดินก็คือพระแม่ธรณีมันก็คือต่างกันแต่อาจารย์บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีแล้วทีนี้ มันทำให้แบบว่าโอ๊ยอะไรวะตกลงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกนี้ไม่มีแล้วศาสนาฮินดูบอกว่าทุกคนเกิดมาจากธรรมชาติเปรียบเสมือนพ่อแม่
ก็นั่นมันฮินดูอ่ะมันไม่ใช่พุทธอ่ะ
เนี่ยเหมือนอีทิพย์น่ะ อีทิพย์น่ะอีแก่เนี่ยอีทิพย์เนี่ยอีทิพย์เนี่ย บอกไว้เลยถ้าหนูด่านะคืออีนี่บอกไปสัญญกรรมหน้าก่อนอีสันดานนี่น่ะ ก่อนจะด่าคนอื่นสมองน่ะ
สรุปเราจะคุยกับอาจารย์หรือจะคุยกับใคร
คุยกับอาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ชอบหนูชอบอันนี้ก็เอาความรู้นะ
อืม
ก็นี่ไงก็อยากถามอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ต้องด่าทอสมมุติว่าอาจารย์บอกว่าพวกหมอดูน่ะ เลวทุกคนอาจารย์พูดในรายการว่าชั่วทุกคนก็คือหลอกลวงชาวบ้านอาจารย์หมอดูบางคนเขาไม่ได้ชั่วทุกคนนะ
อาจารย์ไม่ได้พูดทุกคนนะ อาจารย์บอกว่าศาสตร์หมอดูเนี่ยมันเหมือนกันทุกคนอาจารย์ไม่ได้พูดว่ามันฉ้อโกงกันทุกคนหรือชั่วกันทุกคนอาจารย์ไม่ได้พูดนะ อาจารย์บอกศาสตร์ในความเห็นผิดเหมือนกันหมดทุกคน แยกให้ออกนะเวลาอาจารย์พูดอะไรอาจารย์ระวังอยู่นะ
แต่มันหมายถึงทุกคนเลยนะฮะ
อาจารย์บอกว่าบางกลุ่มก็ถ้าศาสตร์ความเห็นผิดมันเหมือนกันทุกคนไงก็ในเมื่อถ้ายก
เอาสมมติ ว่าหนูทำงานเป็นกะหรี่แบบเนี้ยแล้วอาจารย์มาบอกว่าหนูชั่วไหมล่ะถ้าหนูไม่ได้ชั่ว คนเราจะชั่ว
กะหรี่ไม่ได้ชั่วนี่
สมมติว่าคนเราจะดีจะชั่วอาจารย์ว่ามันวัดกันตรงไหนหรอคนดีคนชั่ววัดกันตรงไหน
กุศลกรรมบท10ไง
ศีลธรรมไหมล่ะ
ก็กุศลกรรมบท10ไง
ก็คือวัดกันตรงที่ศีล
ศีลมีอะไรบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็แค่ศีลห้าก็พออาจารย์
เอาแล้วศีลห้าเกิดจากอะไรอ่ะ
ก็เกิดจากกุศล
ศีลห้าคุมกี่อย่างตอบอาจารย์ก่อน
อันนี้ยอมรับว่าไม่รู้อันตรงนี้ไม่รู้
กรรมคืออะไรถามอย่างนี้ก็ได้กรรมคืออะไร
รู้แค่ศีลรู้แค่ศีลเท่านั้นพอคือศีลห้า
กรรมคืออะไร
กรรมคือการกระทำ
การกระทำมีกี่อย่าง
กายวาจาใจ
สามอย่างใช่ไหม
อ๋อ
ศีลคุมกี่อย่าง
มันอะไรเนี่ยคำเตือนการละเมิด
คือใครอ่ะ อ๋อเขาว่าเราละเมิดให้เอาเราออก
เอาก็พูดคำดีๆก่อนขนาดไม่พูดแล้วคำหยาบ
แล้วมันจะมีผลอะไรไหมเนี่ย
เห็นไหมมันเป็นสิ่งไม่ดีเห็นไหมอาจารย์คำหยาบน่ะ
ก็เราพูดไม่ใช่อาจารย์พูด
ก็อาจารย์ก็พูดเหมือนกันก็เอาตัวอย่างอาจารย์ไงคะเวลาอาจารย์พูดอาจารย์ยังพูดได้
อาจารย์พูดตอนไหนอาจารย์ไม่ได้พูดหยาบอะไรกับเราเลยนะ
ไม่เวลาอาจารย์ไลฟ์สดน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอาจารย์อันนี้ไม่ได้สอนอาจารย์นะแค่เตือนสติอาจารย์
อาจารย์แสดงว่าเราไม่ได้ติดตามอ่ะ ไม่ใช่แสดงว่าเราไม่ได้ติดตามอาจารย์อาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์จะพูดแบบนั้นเฉพาะในไลฟ์สด ดังนั้นอาจารย์รู้จักกาลเทศะในการพูดว่าเวลาใดควรพูดแบบไหนเวลาใดไม่ควรพูดแบบไหนแต่เราอะไม่รู้จักกาลเทศะในการพูด
เอาจะไม่เรียกกาลเทศะอะไรอาจารย์นี่เอาตัวอย่างอาจารย์เบียร์เลยนะบอกว่ามันเป็นตัวอย่างไม่ดีอาจารย์ต่อให้อาจารย์พูดในไลฟ์หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่มันก็มันไม่สมควรพูดอาจารย์เคยเห็นพระพุทธเจ้าพูดคำหยาบไหมอ่ะ
และอาจารย์พูดคำหยาบตอนไหน
เวลาสอนคน
คำไหนที่อาจารย์พูดว่าหยาบ
เวลาดูไลฟ์เวลาคนคอมเมนต์อาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่า พูดคำหยาบแต่ละคำนะอาจารย์อันนี้ก็ดูไลฟ์ของอาจารย์อยู่นะ
อะไรล่ะคำหยาบเช่น
อีโง่อีควายแบบนี้น่ะ
อีควายอาจารย์ไม่ได้พูดนะ
เอาอีโง่
โง่ไม่เคยด่าว่าอีโง่ไม่เคย
ก็โง่นั่นแหละก็คือคำด่า
แล้วโง่จะหยาบยังไงในเมื่อโง่จริงๆ
เอาก็ไม่สมควรว่าเขาไหมล่ะพระพุทธเจ้าว่าไหมล่ะอาจารย์พระพุทธเจ้า
ไม่
หนูคิดว่าพระพุทธเจ้าคงไม่สอนคนแบบนี้นะ
แต่นี่คือวิธีการสอนของอาจารย์
ก็มันไม่ก็แปลว่าอาจารย์ไม่ได้เดินตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไง
อาจารย์เดินตามคำสอนด้วยการตำหนิตีติงตามธรรม
ก็ไม่ได้เดินตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เดินอาจารย์สามารถใช้คำว่าโง่ได้เพราะอาจารย์ไม่รู้สึกว่าคำว่าโง่เป็นคำหยาบคาย เพราะอาจารย์ไม่มีเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นอาจารย์แค่มีเจตนาในการตำหนิติติงเขาตามธรรม
แล้วคลิปของอาจารย์บอกว่าด่ามากูด่ากลับ
ก็ด่ากลับจริงไง
ก็มันไม่ใช่คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธ
ทำไมจะไม่ใช่แต่อาจารย์ใช้คำว่าด่าแต่ความเป็นจริงคำว่าด่าของอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ต้องมีขันติสิ อาจารย์ต้องมีขันติสิอาจารย์
หมายถึงตำหนิติติง คำว่าด่าของอาจารย์เนี่ยมีความหมายว่าตำหนิติติงไม่ใช่ด่าสาเสียเทเสียอาจารย์ด่าไปสอนไปเป็นธรรมดา
ตกลงอาจารย์ไม่เคยผิดใช่ไหมอาจารย์
อาจารย์ก็ผิดได้เสียอาจารย์สอนผิดตั้งเยอะตั้งแยะคนออกมาด่าอาจารย์ตั้งเยอะตั้งแยะผิดก็แค่ยอมรับผิด
ก็นั่นไง ก็นั่นไง
แต่อาจารย์ไม่ผิดเรื่องการด่าเพราะอาจารย์ไม่ได้ใช้คำหยาบคาย หยาบไม่หยาบเราไปวัดที่ตัวเราเองไม่ได้ อาจารย์ใช้ภาษาแบบนี้อาจารย์ในการสอนเป็นเรื่องปกติของอาจารย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แต่มันก็คือคำหยาบอาจารย์
ไม่หยาบ
ทุกคนบอกว่าอาจารย์ใช้วาจาไม่สุภาพ
ไม่ใช่ทุกคนเฉพาะคนที่เกลียดอาจารย์
เวลาเข้ามาดูไลฟ์ เอาบ่งตรงนะตอนแรกหนูเกลียดนะนี่เกลียดอาจารย์มากแต่พอได้คุยน่ะโอเค อาจารย์ก็พูด
ก็นั่นไงก็เราไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับอาจารย์ส่วนตัวเวลาใครมาเจออาจารย์อาจารย์จะคุยอีกโหมดหนึ่งเลยคนละเรื่องแต่อาจารย์ใช้วิธีนี้เฉพาะในไลฟ์สด
คุยดีกับหนู
ภาคปฏิบัติอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งมาเจอตัวอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งเวลาภาคปฏิบัติที่หมอเสง 4,000 คนอาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่ง เราต้องดูบริบทว่าอาจารย์กำลังทำคอนเทนต์เพื่อกระแทกสังคมให้ตื่นตัว อาจารย์จึงเลือกวิธีการแบบนี้ในการกระแทกบวกกับการคัดเลือกคนใครมีมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนมากเขาจะฟังอาจารย์ไม่ได้เขาต้องเดินออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเข้าใจอาจารย์เองอาจารย์ไม่สามารถสอนทุกคนพร้อมกันในทีเดียวได้อาจารย์จึงต้องใช้วิธีนี้ในการคัดแยกคนด้วยการกระแทกเข้าไปแรงๆ อาจารย์ถามว่าถ้าอาจารย์ไม่ใช้วิธีนี้คนจะตื่นตัวขนาดนี้เหรอสังคมมันจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขนาดนี้เลยเหรอคนจะเดินออกจากความทุกข์ได้มากขนาดนี้เลยเหรอ
อันตรงนี้ยอมรับนะอาจารย์ว่า อันนี้ส่วนดีของอาจารย์คือยอมรับที่ว่าคนในสังคมเริ่มมาตื่นตัวในเรื่องของธรรมะเพิ่มมากขึ้นแต่ในบางส่วน เอาความคิดของหนูบางส่วนมันก็มีความเห็นต่างบ้างพูดด้วยตามหลักเหตุผล
เห็นต่างไม่ใช่เรื่องแปลกแต่การเห็นต่างก็ไม่ควรมาด่าทอต่อว่ากันควรถามเขาก่อนว่าเขาใช้เหตุผลนั้นเพราะอะไร ควรต้องนั่งคุยกันก่อนดังนั้นทำไมลูกศิษย์อาจารย์เยอะจะปฏิบัติทีหนึ่งอาจารย์จัดเดือนละครั้งเดือนละ 4,000 คนเลยนะ ทำไมถึงเยอะขนาดนั้นเพราะเวลาเขามาเจอตัวจริงอาจารย์เขามาสัมผัสกับอาจารย์จริงๆอาจารย์ไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นมันคือหน้าจอ นั่นคือบริบทที่อาจารย์เลือกใช้ในการสอนคนในสังคมต้องกระแทกแต่เวลากระแทกเสร็จปั๊บมาเจออาจารย์จริงๆไม่เสีย
แต่มันก็ส่งผลกระทบเสียมากเลยนะอาจารย์ส่งผลกระทบ เสียสิอาจารย์ทุกวันนี้วุ่นวายไปหมดเกี่ยวกับศาสนา
ไม่วุ่นวายทุกอย่างจะสงบดี
อาจารย์รู้ได้ไงไม่วุ่นวาย
อะไรล่ะวุ่นวายเช่น
ตอนนี้ทุกคนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้น อาจารย์เป็นอย่างนี้โอเค
เรื่องการแบ่งฝ่ายเนี่ย มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่ว่ามีเพราะอาจารย์
เข้าใจค่ะอาจารย์แต่ว่า หนูเข้าใจมาตลอดว่าคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งต้องอยู่ทางสายกลางคือพูดด้วยความเมตตารู้ว่าอาจารย์พูดด้วยความเมตตาที่กระแทกด้วยคำแรงๆแต่มันก็ไม่สมควรที่จะ ออกสื่อและแบบว่าไม่ว่าจะในบริบทไหนก็ตามอาจารย์
ไม่เกี่ยวนะเราตัดสินเองอาจารย์เห็นว่าสมควรแบบนี้และหลายคนก็เห็นว่าสมควรแบบนี้
ก็มันเกิดจากสายตาที่หนูมองเห็นอาจารย์พูดแล้วก็ได้ยินในหูมันก็เกิดจากผัสสะกระทบทางหูแล้วก็ตาถูกไหม
นั่นไงอาจารย์แก้เราไม่ได้ไง เราต้องแก้ตัวเราเอง เราจะมาบอกให้อาจารย์เปลี่ยนไม่ได้เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองด้วยการอะไรไม่ต้องฟัง
ก็แก้แล้วนะอาจารย์ ใช่กรรมคือการกระทำก็คือแก้ตัวเองอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์ไม่แก้ตัวเองบ้างเหรอในเรื่องคำพูด
ก็อาจารย์เห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์ไงทำไมอาจารย์ต้องแก้ล่ะก็อาจารย์บอกแล้วให้เราแก้ที่ตัวเราเอง อาจารย์มีปัญหาอะไรกับใครล่ะอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจารย์ไม่มีปัญหากับความทุกข์ร้อนของคนที่มาด่าอาจารย์แต่คนที่ด่าอาจารย์ทุกข์ร้อนเองดังนั้นเขาต้องแก้ตัวเองไม่ใช่อาจารย์แก้อาจารย์ไม่ทุกข์เราทุกข์เราต้องแก้ตัวเอง
อาจารย์ เขาแก้กันหมดแล้วนะแต่ต้นเหตุของอาจารย์ คืออาจารย์ออกมาด่าเขา
ใครแก้
เอาเหมือนหนูอ่ะหนูก็ทำทุกวันหนูก็พยายามทำความดีอยู่ในศีลห้า
เอาก็ดีแล้วไง
แต่ว่าพอเวลาพอมาฟังอาจารย์สอนในบางครั้งอุ้ยมันขัดหูขัดตากูอ่ะ
แล้วเราฟังทำไมล่ะ
เอาก็เลื่อนฟังเลื่อนผ่านแล้วเอ้า ผ่านอีกแล้วมันโซเชียลอาจารย์
เอาเลื่อนผ่านแล้วหยุดฟังทำไมก็เลื่อนผ่านไปสิก็เราไม่ชอบก็เลื่อนหลบไปสิ
ก็มันเกิดผลกระทบไงอาจารย์มันหยุดไม่ได้
เอาทำไมหยุดไม่ได้แสดงว่าเราต้องหยุดตัวเองไม่ใช่มาหยุดอาจารย์อ๋อแล้วหยุดตัวเองไม่ได้ก็เลยมาหยุดอาจารย์อย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ว่าหยุดอาจารย์แค่อยากบอกว่าอาจารย์สอนคนน่ะสอนอย่าให้เกิดผลกระทบกับคนอื่นได้ไหมอาจารย์เท่านั้นพอ
ไม่มีใครในโลกนี้ที่สอนใครแล้วไม่กระทบกับใคร แต่อยู่ที่กระทบมากกระทบน้อยยังไงก็ต้องกระทบอาจารย์บอกแล้วความเชื่อผิดความเห็นผิดในโลกมันเยอะเมื่อพูดความจริงออกไปมันย่อมกระทบกัน แสงสว่างย่อมกระทบกับความมืดเมื่อแสงตะวันขึ้นสู่ท้องฟ้า แสง
อ่า
ความมืดย่อมอยู่ไม่ได้เพราะแสงตะวันขึ้นนั่นไงกระทบความมืดเรียบร้อยแล้ว ความมืดย่อมทนตัวอยู่ไม่ได้ย่อมทรงตัวอยู่ไม่ได้ธรรมะของพระองค์จึงเปรียบเหมือนแสงตะวันที่ขึ้นยามบนท้องฟ้า
อ่า แต่อยู่กันได้ไหมอาจารย์
ย่อมกระทบต่อความมืด
แล้วอยู่กันได้ไหมอาจารย์
ฮะ
ความมืดกับแสงสว่างมันอยู่ร่วมในเวลาอยู่ในร่วมโลกกันได้ไหมอาจารย์ถามแค่นี้
ก็ร่วมได้แต่มันต่างคนต่างอยู่ไง
ก็ใช่แต่นี่ผลกระทบของอาจารย์น่ะ
แล้วทำไมเรากับอาจารย์ไม่ต่างคนต่างอยู่คนมีความเห็นความเชื่อใครก็ต่างคนต่างอยู่ไปสิมายุ่งกับอาจารย์ทำไมล่ะ
มัน
อาจารย์ก็มีหน้าที่ในการสอนแต่ละคนก็มีหน้าที่ในการสอนถ้าในเมื่อตัวเองไม่เห็นด้วยไปตั้งกลุ่มสอนความเห็นของตัวเองขึ้นมาสิ ก็ถ้าในเมื่อมั่นใจว่าของตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
หนูไม่เคยคิด หนูไม่ได้คิดสร้างกลุ่มสอนนะเพราะว่าหนูไม่ใช่ลัทธิ
มันก็ไม่ใช่ลัทธิอาจารย์ก็ไม่ใช่ลัทธิอาจารย์สอนตามหลักคำสอน
หนูก็สอนหนูก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเหมือนกันหนูก็เคารพบูชาธรรมชาติ
การเคารพบูชาธรรมชาติไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้า
หลักธรรม หลักธรรมที่แท้จริงไงอาจารย์ธรรมชาติคือสัจธรรมบนโลก
หลักธรรมชาติที่แท้จริงคือหลักสัตว์อริยสัจสี่
หนทางของการดับทุกข์
ใช่
แต่หนูก็เคารพหลักธรรมที่เป็นธรรมชาติ
ไม่ใช่การบูชาธรรมชาติพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราบูชาธรรมชาติถ้าเราบอกว่าบูชาธรรมชาตินั่นหมายความว่าเราต้องบูชาต้นไม้เหรอ
อาจารย์
ต้องบูชาข้าวอย่างนี้เหรอ
ดินน้ำก็ใช่ก็คือข้าวดินน้ำลมไฟมีประโยชน์กับชีวิตของทุกคน
จะบูชาทำไมในเมื่อ ไม่ใช่ประโยชน์อยู่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าวสามารถทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมได้ไหม
แต่ข้าวก็เลี้ยงดูชีวิตอาจารย์ทุกวันนี้อาจารย์กินข้าว
ข้าวไม่ได้เลี้ยงเราแต่เราไปเอาข้าวมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอิ่มท้อง จะบอกว่าข้าวเลี้ยงไม่ได้ข้าวอยู่เฉยๆเลี้ยงเราไม่ได้ ต้องไปสร้างเหตุปัจจัยในการเอาข้าวไปฝัดไปสีต้องไปปลูกไม่ปลูกข้าวก็มีไม่ได้
แล้วอาจารย์ไม่กินข้าวเหรอ แล้วอาจารย์ไม่กินข้าวเหรอ ทุกวันนี้น่ะ
กินไงแต่ข้าวจะมีได้เพราะคนไปปลูกไหมล่ะ
เลี้ย งดูชีวิตอาจารย์อยู่หรือเปล่าทุกวันนี้น่ะข้าวน่ะ
ไม่ได้เลี้ยงอาจารย์เลี้ยงดูตัวเอง
อ๋ออาจารย์เลี้ยงดูตัวเองก็แปลว่าอาจารย์ไม่ได้กินข้าว
อาจารย์กินข้าวด้วยการไปสร้างเหตุในการไปซื้อข้าวมาข้าวไม่ได้เลยมาเลี้ยงดูอาจารย์ข้าวไม่ได้เดินมาเข้าปากอาจารย์แล้วทำให้อาจารย์อิ่มท้อง
ทำไมจะไม่เลี้ยงดูอาจารย์ข้าวเลี้ยงดูอาจารย์เพราะอาจารย์กินเข้าไป
มันเลี้ยงดูอาจารย์ยังไง
อาจารย์เอาเหมือนลมน่ะลมหนูเรียกพระพายอาจารย์สูดอากาศเข้าไปในปอดลมก็เลี้ยงดูอาจารย์ให้อาจารย์มีชีวิตอยู่บนโลก
นี่เรียกว่าธาตุตามธรรมชาติ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับหนูธาตุก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช
นั่นมันสำหรับเราไง สำหรับเราเราไม่จำเป็นต้องยัดเยียดให้คนอื่นศักดิ์สิทธิ์ตามเรา
่
ถูกต้องไหม
ไม่ได้ยัดเยียดให้อาจารย์นะแค่บอกให้อาจารย์เข้าใจแล้วก็บอก
นั่นไงมันเป็นความเข้าใจของเราอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเข้าใจแบบเราก็ได้อาจารย์เข้าใจในแบบที่อาจารย์เข้าใจเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการจะยัดเยียดให้อาจารย์เข้าใจแบบที่เราเข้าใจ
แล้วก็แค่
แต่อาจารย์เข้าใจเรานะเพราะนั่นมันคือความเชื่อของเราเราจะเชื่อแบบนั้นต่อไปอาจารย์ก็จะบอกเราว่ามันไม่ใช่ส่วนเราจะเถียงกลับมานั่นเป็นเรื่องของเรา
แล้วถามหน่อยอาจารย์ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้อริยสัจสี่น่ะ พระพุทธเจ้ากินข้าวไหม
ก็กิน
แล้วข้าวมีส่วนไหม
มีส่วนอะไร
ในการตรัสรู้อริยสัจสี่
ก็มีส่วน
ให้เดินทางสายกลางแล้วข้าวเลี้ยงดูชีวิตไหม
ใช่ ไม่ได้เลี้ยง
เอาไม่ได้เลี้ยงอีกแล้วเอาตกลงคือข้าวไม่มี
แล้ว มัน
ผลประโยชน์อะไรเลย
คำว่าเลี้ยง มีผลประโยชน์แต่การกินข้าวไม่ประกอบด้วยปัญญาถ้าเราบอกว่ากินข้าวแล้วทำให้คนบรรลุธรรมได้คนกินข้าวทุกคนต้องบรรลุธรรม
เอากินข้าว เอากินข้าวไม่ประกอบด้วยปัญญายังไงพระพุทธเจ้ากินข้าวปทุปายาตแล้วก็เกิดปัญญาขึ้นมาอยู่ทางสายกลาง
แล้วกินข้าวทุกวันนี้เราเกิดปัญญาหรือยัง
ก็แปลว่าอาจารย์ก็กำลังสื่อว่าหนูโง่ที่เถียงกับอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ก็เลยดี
อาจารย์ไม่ได้พูดว่าเราโง่คำว่าปัญญาหมายถึงการบรรลุเรากำลังพูดปัญญาที่บรรลุธรรมไม่ใช่เหรอไม่ใช่พูดปัญญาว่าโง่เขลาเบาปัญญา
ก็ใช่ ก็ใช่
อ้าวก็ใช่แล้วถ้าเราบอกว่ากินข้าวเป็นเหตุให้บรรลุธรรมแล้วเรากินข้าวทุกวันนี้บรรลุธรรมหรือยัง
แล้วข้าวหนูก็เลยบอกว่าข้าวเลี้ยงดูชีวิตอยู่ไหม
เรากินข้าวทุกวันนี้บรรลุธรรมหรือยัง
แต่หนูก็เคารพข้าวนะ
อ้าวแล้วข้าวมันเกี่ยวข้องอะไรกับการบรรลุธรรมถ้าเพราะเรากินข้าวประกอบด้วยปัญญานั่นจึงเป็นเหตุให้เกิดการบรรลุธรรม
ข้าวทำให้อิ่มท้องค่ะอาจารย์
ก็ใช่ไงก็ข้าวทำให้อิ่มท้องไง
อิ่มท้องก็อยู่ในทางสายกลางได้
อ้าวก็ใช่ไง แล้วจะไปไหว้ข้าวทำไมล่ะก็ในเมื่อข้าวมันเป็นธาตุตามธรรมชาติจะไปไหว้มันทำไม
ข้าวทำให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็ถ้าตามธรรมชาตินี่แหละ ผู้ที่เลี้ยงดูชีวิตอาจารย์
ข้าวมันอยู่ของมันมันไม่เกี่ยวกับเรามันจะมาเลี้ยงดูชีวิตเราได้ยังไง
โอเคไม่เถียงแล้วค่ะ ข้าว
เออ
ข้าวไม่ข้าวไม่ได้เลี้ยงดูชีวิต
ใช่แต่ข้าวเป็นเหตุแห่งการมีชีวิตไม่ใช่เลี้ยงดูเราใช้คำผิด
ก็นั่นแหละเลี้ยงดูเป็นเหตุนั่นแหละเป็นเหตุให้มีชีวิตอยู่
ถ้าเลี้ยงดูนั่นหมายความว่าข้าวต้องมีคุณูป นั่นหมายความว่าข้าวต้องมีคุณูปการต่อเราคำถามคือข้าวมีคุณูปการกับเรายังไงแล้วเราจะตอบแทนบุญคุณข้าวยังไงอ่ะ
เลี้ยงดูนั่นแหละ
ด้วยการไหว้อย่างนี้เหรอ
อ๋อก็ข้าวมีบุญคุณเนาะ
แล้วจะตอบแทนยังไงอ่ะตอบแทนบุญคุณข้าวให้อาจารย์
ก็ต้องไหว้ ก็เหมือนพ่อแม่น่ะ
อ่ะตอบแทนบุญคุณข้าวให้อาจารย์ดูหน่อยตอบแทนยังไง
พ่อแม่ ตอบแทนบุญคุณข้าวให้หน่อยก็คือการเคารพ ดูแลรักษาธรรมชาติแค่นั้นพอ
เอาข้าวไม่ต้องธรรมชาติเอาเฉพาะข้าวเดี๋ยวจะตอบแทนข้าวยังไง
เอาข้าวก็คือธรรมชาติบนโลกนี้ก็คือธรรมชาติ
รู้แล้วเราบอกว่าข้าวมันเลี้ยงอาจารย์เนี่ยแล้วข้าวเราจะตอบแทนบุญคุณมันยังไง
ข้าจะตอบแทนบุญคุณข้าวยังไง
อืม
ก็การเลี้ยง
อืม
ใส่ใจ ดูแลข้าว
ดูแลข้าว
เอา
นี่เอาหาปะเนี่ย
ไม่ได้เอาหา เอาก็อาจารย์ถามไงตอบเหมือนอาจารย์เบียร์ตอบไงแล้วอาจารย์ถามว่าตอบแทนบุญคุณข้าวยังไง
เศร้า ใช่ใช่ ใส่ใจดูแลข้าวยังไงอะ
เอาใส่ใจดูแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ย เอาก็ถูกไหมอาจารย์ก็ชอบตอบเวลาคนถามธรรมะอาจารย์ก็ชอบตอบแบบนี้เหมือนกัน ถูกไหมล่ะ
อ๋อนี่คือการตอบแทนบุญคุณข้าวด้วยการพรวนดินใส่น้ำ
เอาแล้วอาจารย์ตอบแทนบุญคุณข้าวยังไงล่ะ
แล้วจะตอบแทนทำไมล่ะก็ในเมื่อมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ
แต่ก็คือเขามีพิธี ขวัญแรกนาขวัญข้าวแรกนาขวัญ เออ
แล้วข้าวและนครตอบแทนยังไงอ่ะ
ก็เคารพบูชาข้าวไง
ก็นั่นไงก็อาจารย์ถามนี่ไงว่าบูชาทำไมข้าวน่ะ
เอาก็เป็นผู้เลี้ยงดูให้เราได้อิ่มท้อง
เวลาเราตอบแทนบุญคุณแม่พ่อเราตอบแทนยังไง
ก็เลี้ยงดูท่าน
เออแล้วเราเลี้ยงดูข้าวยังไง
ก็เนี่ยเอาใจใส่ดูแลเหมือนกัน
เรารู้ไหมว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดตอบแทนยังไงรู้หรือเปล่า
เคารพบูชาเหมือนกัน ยังไง
การตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดทำสี่อย่างตามที่พระเจ้าบอกไว้ หนึ่งพ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่มีศรัทธาในคำสอนพระเจ้าสองพ่อแม่เป็นคนทุศีลสอนให้พ่อแม่เป็นคนมีศีลสามพ่อแม่เป็นคนตระหนีขี้เหนียวสอนให้พ่อแม่เป็นคนรู้จักแบ่งปันรู้จักให้พ่อแม่เป็นคนขัดเขลาเบาปัญญาในหลักสัจจะความจริงสอนให้แม่พ่อเป็นคนรู้หลักอริยสัจสี่
เอาหนูก็ทำ
เราจะเอาสี่อย่างนี้ตอบแทนบุญคุณข้าวยังไงอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อย
แต่ข้าวมีประโยชน์นะอาจารย์ข้าวมีประโยชน์กับชีวิตนะ
อาจารย์รู้แล้วว่ามีประโยชน์ก็นี้เมื่อเราบอกว่าข้าวเลี้ยงดูเราต้องตอบแทนบุญคุณข้าวดังนั้นเราเอาสี่ประโยชน์ที่อาจารย์บอกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุด
เอาแล้วพ่อแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมอาจารย์
ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อพ่อแม่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดไอ้ผู้ให้กำเนิดไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ แล้วศักดิ์สิทธิ์ยังไงอ่ะ
เอาก็เป็นผู้ให้กำเนิดเนาะอาจารย์
ผู้ให้กำเนิดก็ผู้ให้กำเนิดสิทำไมต้องไปให้ผู้ให้กำเนิดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เอาเขาเกิดเรามานะอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องกราบไหว้สิ
ใช่พ่อแม่กราบไหว้แต่ไม่ได้หมายเอาถ้าอย่างนี้เราบอกว่าทุกคนศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้คนในโลกก็ศักดิ์สิทธิ์หมดสิเจ้านายเรามีผู้คุณผู้นูปการกับเราอย่างนี้เราก็ต้องกราบไหว้เจ้านายเหรอ
ก็ต้องแต่ตอบแทนบุญคุณไง
วัวควายไถนาให้เราอย่างนี้ก็ต้องกราบวัวควายใช่ไหม
ไม่อันนั้นไม่ใช่แต่นี่พ่อแม่
เอา ก็การกราบไหว้พ่อแม่เป็นฐานะที่สมควรแก่การทำเพราะพ่อแม่เป็นผู้มีคุณูปการต่อเรา
ก็เปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์
มันจะเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือคำว่าศักดิ์สิทธิ์ของเราอาจจะยังงงอยู่เลยคำว่าศักดิ์สิทธิ์ของเราหมายความว่าอะไรกันแน่
ก็คือสิ่งที่สูงไง
อะไรอ่ะสูง
พ่อแม่ต้องอยู่ สูงกว่าพ่อแม่ต้องอยู่เหนือลูกอยู่แล้วอาจารย์ถ้าเรากราบไหว้พ่อแม่ใช่
ก็ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับหนูก็คือสิ่งที่สูงสิ่งที่เลี้ยงดูชีวิต
อ่า แล้วข้าวสูงเหรอ ข้าวสูงไหม
เอาข้าวก็เลี้ยงดูชีวิตเราเอาเหมือนดินแบบนี้น่ะโอเคอยู่ใต้ตีนเราน่ะแต่ดินก็เลี้ยงดูเราให้เราได้เหยียบได้ยืนนะอาจารย์
อย่างนี้ก็ต้องกราบทุกอย่างในโลกนี้เพราะเราบอกว่าให้กราบธรรมชาติ
ก็เคารพธรรมชาตินะอาจารย์
ก็แสดงว่าต้องกราบทั้งหมดใช่ไหม
ก็เป็นผู้ใครเป็นผู้มีบุญคุณก็ต้องกราบ
อ๋อก็กราบต้นไม้กราบใบหญ้ากราบภูเขา
ก็กราบเพราะว่าต้นไม้ให้ออกซิเจนอาจารย์
โอเคโอเคเข้าใจแล้วก็เอาเลยแล้วแต่เราพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้กราบสิ่งเหล่านี้
เอาเหมือนคนที่มีศีลสูงกว่าหนูอะหนูก็กราบนะ
นั่นเขาเป็นคนเขาไม่ใช่ธาตุตามธรรมชาติ เราต้องแยกระหว่าง มนุษย์ ที่เป็นสัตว์ประเสริฐกับเทวดาที่อยู่ในส่วนสุคติและทุคติคือนรกเดรัจฉานเปรต มันมีภพภูมิของมันมันมีคำไหนไหมที่เป็นต้นไม้ข้าวนั่นคือธาตุตามธรรมชาติไม่อยู่ในระบบของขันธ์ห้าแบบห้าขันธ์นี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติ ที่อิงอาศัยการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมันเช่นนั้นเอง มันไม่ได้มีคุณูปการอะไรกับเรามันเดินตามเหตุและปัจจัยถ้าเราไม่ไปหยิบฉวยเอาเหตุปัจจัยนั้นมาย่อมไม่เกิดประโยชน์ แค่นั้นเลย
อะไรไม่เกิดประโยชน์อาจารย์
ถ้าเราไม่ไปเอาเหตุเหล่านั้นมาเป็นของเราย่อมสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดประโยชน์กับเราไงเหมือนสมมุติถ้าอาจารย์ไม่ใช่พัดลมประโยชน์ย่อมไม่เกิดพัดลมย่อมไม่เกิดประโยชน์ต่ออาจารย์เพราะอาจารย์ไม่สร้างเหตุแห่งการไปนำพัดลมมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง ก็นั่นไงมันไม่ได้หมายความว่าทุกมันต้องตอบสนองกับทุกคนนี่
แล้วตกลงพี่ ประเพณีเขามีไว้ทำไมล่ะอาจารย์
เราก็ต้องตอบอาจารย์สิประเพณีไว้ทำอะไรอาจารย์ไม่ได้เป็นคนสร้างประเพณีขึ้นมาเนี่ย
อาจารย์ตอบได้ไหม ก็นั่นไงแล้วอาจารย์ไปบอกว่าประเพณีมันคือเรื่องที่งมงายแต่ประเพณี มีมาตั้งนานแล้ว
ก็ใช่ไงก็อาจารย์ไม่ได้พูดทุกประเพณีอาจารย์บอกประเพณีบางอย่างมันงมงายควรละทิ้งประเพณีใดเป็นคุณงามความดีไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนควรรักษาไว้อาจารย์ไม่ได้ทำลายทุกประเพณีนี่
แล้วอาจารย์
และอาจารย์ไม่เคยคิดทำลายใครอาจารย์แค่ชี้ทางอีกทางหนึ่งว่าเราสามารถเดินออกจากมันได้โดยไม่ต้องไปทำก็ได้เราจะมาบังคับทุกคนให้ทำตามประเพณีไม่ได้ก็ในเมื่อเขาไม่ได้อยากทำและเขาไม่เห็นประโยชน์ของประเพณีนั้น
แต่อาจารย์ก็ไม่สมควรที่ไปพูดว่าประเพณีนั้นไม่ดีประเพณีไม่ดีมันเกิดเป็น สิ่งที่
ประเพณีแห่นางแมวดีไหม
กระทบต่อสังคมมาก
ประเพณีแห่นางแมวดีไหม
ฮะ อ๋ออันนี้ไม่รู้แห่นางแมวไม่เคยแห่แต่ว่าเหมือนเคารพธรรมชาติน่ะ
เราบอกเคารพธรรมชาติเพื่อเป็นการขอฝนแต่เป็นการเอาน้ำไปสาดแมวให้เกิดความตกทุกข์ได้ยากแมวเกิดทุกขเวทนาเกิดความทรมานเกิดความหวาดกลัวประเพณีแบบนี้เรียกว่าดีเหรอ
เคารพ เนี่ยอาจารย์ นี่ถ้าหนูเห็นตัวจริงอีพวกนี้นะหนูจะกระโดดถีบหน้ามันเลยนะอีพวกคอมเมนต์น่ะ
ปล่อยเขาไปสิเราจะไปสนใจอะไรอ่ะเราจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไมใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ปล่อยเขาไป
อ๋อหนูไม่ได้ตื่นทำค่ะ หนูจะยุ่มพวกนี้สักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้แหละ
ไม่ต้องไปหยุมหรอกปล่อยไปใครจะพูดอะไรก็ปล่อยไปหน้าที่เราคือเราแสดงตามความทัศนคติของเรา
โอ้เนี่ยต้องเจอกับแพรรี่เอาเจอสิแพรรี่หรอ <laughs> ตุ๊ดเหมือนกัน เห็นไหมมันคอมเมนต์น่ะนี่ลูกศิษย์อาจารย์ทั้งหมดหรือเปล่าที่เข้ามาฟังน่ะ
มันจะทั้งหมดได้ยังไงมันใครต่อใครก็ไม่รู้ที่เข้ามา เราอย่ามาเหมาว่าทั้งหมดที่กำลังด่าเราคือลูกศิษย์อาจารย์มันเป็นคนที่เห็นต่างกับเราเขาจึงรู้สึกไม่แสดงเขาจึงรู้สึกเหมือนที่เรามานั่งคอมเมนต์อาจารย์ทุกวันน่ะนั่นแหละเพราะเราไม่เห็นด้วยไงเท่ากับเราเข้ามาในนี้เท่ากับเป็นลูกศิษย์อาจารย์เหรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ เขาเห็นต่างเหมือนที่เราเห็นต่างเราจึงตำหนิ
ก็ไม่ใช่แต่ว่า แต่อาจารย์รู้ไหมอาจารย์ทำแบบนี้น่ะมันทำส่งผลกระทบให้กับคนที่เห็นต่างน่ะ เขาอยู่อาจารย์ก็ทำให้คนอื่นทุกข์เหมือนอาจารย์ เอาหมอไปปะทะกับหมอดูไปดีเบตกับหมอดูน่ะอาจารย์ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทุกข์เลยนะอาจารย์
ไม่ใช่เขาทุกข์ของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์ไม่มีเจตนาทำให้เขาทุกข์
เพราะว่าสังคม อาจารย์ เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ถล่มเขาให้เขาเกิดทุกข์ แล้วคนแบบคนเหล่านี้ในสังคมน่ะทำให้เขาอ่ะเป็นทุกข์
อาจจะถล่มเขายังไง อาจจะถล่มเขายังไง
หนูไม่ใช่หมอดูนะแต่หนูเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกสังคมอ่ะ
อาจจะถล่มเขายังไง
ด่าว่า ก็อันนั้นน่ะอาจารย์ไปออกรายการน่ะเขาถูกถล่มเยอะแยะมากมายแล้วอาจารย์เคยเห็น
เขาถล่มเขาโดนถล่มเพราะอาจารย์สั่งให้คนไปถล่มเขาหรือเป็นเพราะพฤติกรรมเขาไม่มีเหตุผลคนจึงไปถล่มเขาเอง
แต่เขาก็พูดความจริงนะอาจารย์ว่าเขา เรียกเงินเท่านั้นเท่านี้เขาก็ไม่ได้โกหก
แล้วยังไงอ่ะ
อ่า
เราเห็นไหมว่าตอนที่อาจารย์นั่งไลฟ์สดอยู่ตอนนั้นมีคนดูอาจารย์อยู่แค่ 2,700 แต่คนดูในรายการโหนกระแสคนดูเป็นล้าน
อืม
เราคิดว่าคนพวกนั้นที่เขาไม่เห็นด้วยไปนั่งด่าหมอดูเกิดจากอาจารย์เหรอ ก็ไม่ใช่
ก็เกิดจากอาจารย์เป็นต้นเหตุไงอาจารย์
ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์ไม่ใช่ต้นเหตุของใครทั้งนั้นมันเกิดจากความเห็นของเขาเห็นว่าหมอดูคนนี้มันชั่วหลอกลวงชาวบ้านเขาจึงเข้าไปด่า อาจารย์ถามยกตัวอย่างดารานะเรื่องดาราโตโน่อะไรเนี่ย
แล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าเขาชั่ว
อาจารย์ถามว่าดาราที่กำลังเกิดปัญหาก่อนหน้านี้คนเข้าไปด่าเป็นเพราะอาจารย์เป็นต้นเหตุเหรอ
แล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าหมอดูคนนั้นชั่ว ถึงอาจารย์ไปบอกว่าเขาชั่ว
อ้าวก็เขาสารภาพเองว่าไปหลอกเงินชาวบ้านนี่ไม่เรียกว่าชั่วเหรอ
ไม่ว่าหมอดูที่ว่าไปดีเบตกับอาจารย์อีกคนนึงน่ะ
ใครอ่ะ
ก็หมอดูผู้หญิงน่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับอาจารย์อาจารย์ด่าเขาเหรอบนโต๊ะนั้นอ่ะ
อาจารย์ไม่ได้ด่าแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นต่างนะอาจารย์ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งน่ะ ส่งผลกระทบให้ชีวิตของเขาน่ะถูกถล่ม
ใช่ถูกต้องเลย นั่นเรียกว่าคนมีเหตุผลกับคนไม่มีเหตุผลคนฟังมันย่อมเข้าใจได้ว่าอะไรไม่มีเหตุผลก็ต้องโดนถล่มเป็นธรรมดา
เอาเหมือนที่หนูพูดว่าหนูเคารพธรรมชาตินี้ไม่มีเหตุผลใช่ไหม
ไม่มีเหตุผล
อ้าวทำไมไม่มีเหตุผลอาจารย์ช่วยบอกหนูมาหน่อยทำไมไม่มีเหตุผล
แล้วมันมีเหตุผลยังไงเราอธิบายมาสิ
เอาก็หนูบอกเลยว่า หนูเคารพผู้ให้กำเนิด
ก็นี่ไงมันไม่มีเหตุผลเพราะว่าข้าวให้กำเนิดเรานี่ไง
ข้าวเลี้ยงดูชีวิตหนู
แล้วมันให้กำเนิดยังไงอ่ะ
ดินน้ำลมไฟให้กำเนิด
ให้กำเนิดยังไง
เอาก็ขันธ์ห้าเกิดมาจากดินน้ำลมไฟไง
แล้วมันกำเนิดยังไงขันธ์ห้าไม่ได้เกิดจากดินน้ำไฟลม
อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ดินน้ำไฟลมคือแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นคือนาม นามไม่เกี่ยวกับรูปไม่ได้เกี่ยวกับเกิดจากรูปเลยไม่ได้เกี่ยว มันเกิดมาพร้อมๆกันตามนามและรูปตามหลักปฏิจจสมุปบาทคืออวิชชาเป็นตัวตั้ง
แล้วเกิดจากอะไรก่อนมโนธาตุไม่ใช่หรอ
เราไม่เข้าใจลำดับของการเกิดและการดับ เราก็จะงงๆอย่างนี้แหละคิดว่ามันมีอะไรให้กำเนิด
ไม่แล้ว อันดับแรกที่จะเกิดอวิชชาคือมโนธาตุหรือเปล่าล่ะ
อะไรคือมโนธาตุมาอีกแล้ว
ในปฏิจจสมุปบาทน่ะก่อนเกิดอวิชชาน่ะก็คือเกิดจากธาตุไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ธาตุเกิดทีหลังอวิชชาสิไม่มีอวิชชาอะไรจะเกิดขึ้นได้ไม่มี เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นได้ ต้นเหตุหลักสำคัญที่สุดคืออวิชชาไม่มีอะไรก่อนหน้านี้มีอวิชชาเป็นตัวตั้นเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมี